สวัสดีครับผมโชคจาก Dota2 Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซตใหม่ของ Hero Dragon Knight นะครับผมเป็นเซตที่มาจากหีบ Cosmic Abyss นะครับผมซึ่งได้จาก patch 6.81 นี้นะครับผมซื้อในซองนะครับก็ เซตนี้นะครับผมแว็บแรกที่ผมมองนี้ต้องบอกเลยว่าผมว่ามันไม่สวยมากๆเลยนะครับผมแต่พอมาดูจริงๆแล้วก็มีความสวยงามอยู่บ้างนะครับเพราะว่าความสวยงามของมันนะครับถูกบดบังโดยไอ้โล่อุบาทอันนี้นะครับผมโล่มังกรนี่นะครับผมที่มีลูกตาแล้วก็มีหนังมังกรมีเกล็ดอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมว่ามัน ไม่สวยเลยนะครับ
Never make a deal with the dragon,
ดาบก็ไม่สวยครับ คือเซตนี้ที่
unless you're prepared to keep your end of it.
สวยผมว่าบริเวณช่วงตัวอย่างเดียวนะครับ ก็เซตนี้นะครับมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับผมโดยเซตชื่อว่า Blazing Superiority นะครับผม ก็ ส่วนหัวนั้นมีผมสีขาวมาครับดูแล้วตลกมากนะครับเพราะว่าหนวดดำนะครับผมแต่ผมขาวนะครับ
The dragon Slyrock sleeps within this arbor,
ไม่รู้มันเป็นไปได้ไงนะครับแต่
and the knight within the dragon
ว่า เป็นไปแล้วนะครับสำหรับ
waits.
Dragon Knight นะครับผมเพราะว่าหนวด จะเป็นสีดำถ้าเราเห็น
Beware you do not wake them both.
หนวดดีๆนะครับสังเกตดีๆนะครับ แต่ผมขาวครับ ดูแล้วเหมือนกับเป็นพวกนักรบที่ เหมือนกับนักรบพระเอกอะไรประมาณนี้ครับที่เป็นผมขาวเหมือนออกแนวอาจจะเป็นจีนๆหน่อย ออกแนวพวกเหมือนเซนเซย่าญี่ปุ่นเขานะครับผม ดูแล้วก็สวยงามมากนะครับผมสำหรับส่วนช่วงตัวบนนะครับผมที่เป็นหมวกส่วนที่เป็นไหล่แล้วก็ส่วนที่เป็นปลอกแขนนะครับ ที่สำคัญครับผมสังเกตให้ดีครับบริเวณหน้าอกนะครับผมจะมี Heart of Tarrasque นะครับผมหรือว่าหัวใจนะครับผมไอเทมหัวใจ อันนี้นะครับ Heart of Tarrasque นะครับผม สวยงามมากครับผมถ้าตัดโล่กับดาบออกไปนะครับผมเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่น่า
The dragon Slyrock sleeps within this arbor, and the knight within the dragon
สนใจอีกเซตหนึ่งนะครับ สำหรับเซตนี้ก็สั้นๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ
waits. Beware.